ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พลิกล็อกหักมุมก็ต้องบอกนะครับว่าการเลือกสวครั้งนี้นะครับก็เรียกว่าอาจจะต้องเรียกว่าพลิกล็อกหรือหักมุมหรือว่าหักปากกาเซียนหรือว่าหลายๆคนที่มีการวิเคราะห์สถานการณ์เอาไว้นะครับก็คาดไม่ถึงกับสิ่งนี้เหมือนกันหลายๆคนก็คาดไม่ถึงอย่างที่ผมบอกว่านะครับสวทั้งสองร้อยคนที่เข้าไปณตอนนี้ปัญหาก็คือว่าในการสมัครนั้นตรงกลุ่มหรือเปล่านะครับเรื่องความรู้ความสามารถประสบการณ์หรือเรื่องของความรู้นะครับวุฒิการศึกษาอันเนี้ยผมไม่พูดถึงแต่ถามว่าวันนี้นะครับสมัครตรงกลุ่มหรือเปล่าและนะครับวันนี้ในการเลือกสวต้องการให้นะครับคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในกลุ่มนั้นๆเข้าไปทำหน้าที่สวแต่ถ้าวันนี้นะครับคนที่เข้าไปเป็นสวในกลุ่มนั้นๆไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญหรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มนั้นๆเลยจะมีความรู้ความสามารถในการที่เข้าไปทำหน้าที่สวหรือไม่นี่คือคำถามและอีกอย่างหนึ่งนะครับการที่ไปนะครับกรอกนะครับเอกสารกรอกรายละเอียดเนี่ยถ้าเกิดว่ากรอกเอกสารเท็จกรอกรายละเอียดเท็จมันผิดกฎหมายใช่หรือไม่นะครับในสำนวนไทยคำว่าหักมุมมักถูกนำกลับมาใช้กับนะครับเรื่องสั้น twist ending นิยายที่จบแบบน่าแปลกใจและหนังแอคชั่นพันรายรับสองหน้า นับหนังแอคชั่นพันสายลับสองหน้าที่หักเหลี่ยมกันไปอย่างแสบสันนะครับคาดไม่ถึง ส่วนคำว่าพลิกล็อกเป็นคำที่นักเชียร์มวยนักเชียร์บอลและเชียร์กีฬาอื่นๆต่างนิยมใช้กันมาอย่างยาวนานและจะใช้กันต่อไปอีกยาวไกลในขณะที่คำว่าดับเทวดาวางยาเรื่อยขาหักด้ามพร้าด้วยเข่ามักใช้ในหมู่ของนายพรานแห่งป่าทึบนะครับทางการเมืองและในแวดวงเลือกตั้งทั้ง เลือกตั้งนะครับทุกระดับ คำต่างๆเหล่านี้ล้วนมีความหมายในแนวเดียวกันก็คือเกิดจากรายการเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกชนิดไม่คาดฝันนะครับเข็มขัดสั้น เห็นได้จากจากผลของสวตั้งแต่ระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับประเทศที่สิ้นสุดลงพลิกล็อกว่าที่สองร้อยสวจะมีใครบ้างและหนึ่งร้อยรายตัวสำรองชื่อแซ่อะไรกกตจะประกาศในวันที่สามกรกฎาคมนี้แต่กลับถูกสื่อนำมาเผยแพร่ชื่อและวิจารณ์กันอย่างกระจุยกระจายสิ่งที่สื่อนำมาเมาส์กันสุดมันคงจะเป็นรายการเทวดาตกสวรรค์คนดังดิ่งเหวและบ้านใหญ่ชักแถวเข้าสภาโดยเฉพาะแดงฟาดกับส้มบุญหล่นนะครับใส่น้ำเงินนะครับแดงฟาดกับส้มบุญหล่นใส่น้ำเงินเป็นต้นนะครับ ถูกแล้วครับว่าที่สวที่ชักแถวเข้าสภาปรากฏว่าเป็นคนบ้านใหญ่ใส่เสื้อสีน้ำเงินกันเป็นขโยงที่ตามมาห่างๆได้แก่คนดังในกลุ่มอาชีพต่างๆเช่นคนเสื้อแดงและคนเสื้อส้มสามารถแหกด่านมะขามเตี้ยเข้าไปแบบจิ๊บๆ เทวดาตกสวรรค์ครั้งนี้ผู้ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดได้แก่อดีตนายกสมชายฝันใจเจ้าแม่วังบัวบานและน้องเขยคนดังของท่านทศกัณฐ์ผู้ถูกฆ่าไม่ตายทางการเมืองท่านอดีตนายกรัฐมนตรีต้องถูกพลิกล็อกอย่างฉกาจฉกรรจ์เพราะเป็นผู้ที่ถูกนะครับโหนตาทิพย์หมอดูนะครับตายเห็นทุกสำนักทำนายว่าจะได้เป็นประธานสวแบบไร้คู่แข่งฟันหลงจากการที่อดีตนายกรัฐมนตรีกลายเป็นสอบตกสวครั้งนี้ได้กระทบไปถึงท่านทศกัณฐ์อย่างจังที่ถูกกูรูทางการเมืองดาหน้าออกมาด้อยค่าว่ากลายเป็นพ่อมดสิ้นมนต์ขลังเป็นเทพแห่งการเลือกตั้งมือตกชั้นและเป็นเทวดาสิ้นฤทธิ์สำหรับค่ายส้มจอมกระแสก็ถูกปากหอยปากปูออกมานินทากันว่ากระแสตกวูบราวกับผีพุ่งใต้แล้วจ้านะครับก็ต้องบอกอันนี้เป็นการวิเคราะห์กันอย่างที่บอกว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ไปต่างๆเราก็เอามาให้ทุกคนได้ลองคิดได้วิพากษ์วิจารณ์ได้ตองติดตองอยู่ฟังดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่ผมย้ำว่าวันนี้ทุกอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนหรือเพื่อพวกพ้องตัวเองหรือเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ